กลับเข้าสู่รายการเยาวชนคนเก่งค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะพี่แพรก็พาคุณผู้ชมไปรู้จักกับหุ่นละครเล็กนะคะที่น้องๆเนี่ยมาออดิชั่นกันเพื่อที่จะเข้าไปเป็นนักแสดงหนึ่งในนักแสดงนะคะ หุ่นละครเล็กนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันต่อดีกว่าว่าในช่วงนี้เนี่ยจะมีน้องคนไหนที่ฝีมือเยี่ยมแล้วก็น่าจับตามองอีกค่ะ
ครับผมสุรินทร์ยังเขียวสดนะฮะเป็นทายาทของครูสาครยังเขียวสดนะครับวันนี้ก็จัดงานโครงการเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเทพนะฮะและเราก็อยากจะเปิดโอกาสให้กับเยาวชนเข้ามาออดิชั่นในเรื่องสืบสานตำนานหุ่นนะครับเพราะว่าเด็กๆพวกนี้จะเป็นกำลังสำคัญของคนไทยแล้วก็เป็นกำลังของแผ่นดินซึ่งจะร่วมอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมจริงๆอย่างน้อยผมไม่ได้เคยคาดหวังอะไรมากนะฮะแต่น้อยๆคือผมได้ปลูกฝังเยาวชน ให้มีจิตใต้สำนึกของศิลปวัฒนธรรมซึ่งมันเป็นรากเหง้าของแผ่นดินมาตั้งแต่สถาบันของเราเนี่ยทุกพระมหากษัตริย์ก็มีวัฒนธรรมประจำใจประจำชาติของเราเพราะฉะนั้นอย่างน้อยไม่มากก็น้อยผมเชื่อว่าเด็กๆเนี่ยได้ครั้งหนึ่งในชีวิตได้มาเรียนนาฏศิลป์ได้แสดงความสามารถตัวเองออกและจะได้อยู่เข้าในกลุ่มเดียวกันโดยการประสานศิลป์และจิตใจมือชักเส้นได้ใจถ่ายทอดชีวิตเด็กพวกนี้จะมีโอกาสตรงนี้ในปีหน้าก็จะเป็นโปรเจกต์จริงๆเราจะเห็นว่าโปรเจกต์นี้ที่ผมทำเนี่ยอยากให้เด็กนี้มีโอกาสขึ้นสู่เวทีกับมืออาชีพได้ นะฮะและในอนาคตถ้าเด็กพวกนี้มีการสื่อสารต่อโดยสถาบันโรงเรียนต่างๆที่ได้เข้ามาเข้าร่วมคัดเลือกเนี่ยสักวันผมอาจจะจัดประกวดแต่ประกวดแต่กับเยาวชนเด็กพวกนี้ที่ได้เข้าชมรมแล้วก็สร้างเรื่องพล็อตเรื่องให้แต่โรงเรียนนั้นคิดครีเอทีฟ ในเรื่องของการแสดงพัฒนาศิลปะต่อไปอันนี้เป็นสิ่งที่ผมมองในอนาคตว่าถ้าเราเปิดโอกาสตรงนี้และเราให้โอกาสเขามากขึ้นอีกโดยการประกวดแล้วก็เห็น เด็กได้มีแสดงศักยภาพของตัวเองออกมาจริงๆแล้วจะมีครูผู้สอนสอน เด็กๆที่ไม่มีพื้นฐานก็จะมีพื้นฐานโดยอัตโนมัติเพราะว่าครูที่สอนเป็นครูนาฏศิลป์วิทยาลัยนาฏศิลป์ก็จะสอนให้เด็กรู้จักนาฏศิลป์ไทยอย่างน้อยรู้จักขนบธรรมเนียมประเพณี รู้จักครูบาอาจารย์นะฮะแล้วก็ต่อยอดคือเด็กเนี่ยจะต้องรวมกลุ่มกันพอเล่นหุ่นละครเริ่มจับหุ่นเมื่อไหร่นั่นคือความสามัคคีรวมเป็นหนึ่ง จะเห็นว่าเด็กอยู่ในปึกขนาดแล้วมีความอดทนได้ขนาดไหนเด็กๆพวกนี้ก็จะได้เล่นได้แสดงด้วยนะฮะเพราะนั้นเราเตรียมแผนการแล้วว่าเด็กๆพวกนี้เขาไม่ได้มาออดิชั่นแล้วก็จบไปเฉยเขาจะต้องร่วมแสดงด้วยกับมืออาชีพทั้งนี้ไม่มากก็น้อยแต่ผมเชื่อว่าเด็กๆเนี่ยมีความตั้งใจแล้วนะฮะเพราะนั้นอยู่ที่ตัวเขาแล้วล่ะในความสามารถศิลปะของวัฒนธรรมไทยล่ะผมเชื่อว่าไม่สูญแล้วล่ะครับ
ผมเพตราศรีวรานนท์ครับผมผู้ชำนาญการด้านนาฏศิลป์ไทยโขนครับผมงานศิลปะโขนเป็นงาน classical เป็นงานชั้นสูงนะครับซึ่งต้อง ใช้ความอดทน เหนื่อยกว่าจะฝึกได้กว่าจะรำได้สวยงามนี่ต้องฝึกหนักทีเดียวร้องไห้มาหลายรอบเลิกไปหลายหนแล้วครับแล้วครูก็ตามกลับมารำอีกหลายหนเช่นกัน ต้องความตั้งใจมาอันดับหนึ่งนะครับความตั้งใจ ขยันฝึกซ้อม เพราะเป็นด้านทักษะการเคลื่อนไหวร่างกายมันก็เล่นกลแหละครับผมต้องทำบ่อยๆ ครับผมก็หลังจากการคัดเลือกเด็กแล้วก็ทำการฝึกซ้อมการแสดงต่อแล้วก็ดูบทแล้วใส่ท่าครุฑท่านักแสดงนะครับผม ก็ ฝึกโขนก็ต้องอดทนนะครับกว่าจะได้ดีต้องอดทนต้องทนเหนื่อยอย่างผมกว่าจะแสดงได้ถึงนี้ก็ เสียเหงื่อไปหลายปี๊บเลยนะเยอะแล้วล่ะฝึกเลิกมาหลายหนแล้วล่ะแต่ก็ครูก็ตามกลับมารำเนี่ยอย่างเงี้ยผมก็เลิกไปแล้วเนี่ยเพื่อนตามกลับมาเล่นอีกเนี่ยตามกลับมาอีก
สำหรับโครงการนี้นะคะก็เป็นโครงการที่อย่างที่เห็นก็คือทางกรุงเทพมหานครเนี่ยได้ จัดสรรงบประมาณแล้วก็ได้จัดทำ โครงการนี้ขึ้นเพื่อที่ให้เด็กๆเยาวชนแล้วก็บุคคลทั่วไปที่สนใจได้มีส่วนในการ ฝึกการเชิดหุ่นละครเล็กเพื่อที่จะต่อยอดได้ในอนาคตถ้าเผื่อว่าใครสนใจก็สามารถที่จะต่อยอดเป็นนักเชิดอาชีพได้นะคะแล้วก็เป็นโอกาสอันดีสำหรับคนที่มีพื้นฐานและไม่มีพื้นฐานคือมันเปิดกว้างมากเหมาะสำหรับประชาชนแบบทั่วไปที่แบบ
โอเค
ใฝ่ฝันอยากจะเชิดหุ่นแล้วก็ไม่มีโอกาสอันเนี้ยเป็นโอกาสอันดีแล้วค่ะจริงๆตั้งแต่เราเริ่มทำโครงการนี้มาเนี่ยสิ่งที่อยากเห็นจริงๆก็คืออยากเห็นเด็กๆที่ออดิชั่นผ่านได้แสดงบนเวทีอันนั้นเนี่ย
มา คนต่อไปลูก
จะเป็นอะไรที่คนอื่น
ขอดังๆนิด
ที่รอบๆนอกที่ไม่เคยได้สัมผัสหุ่นละครเล็กโจหลุยเนี่ยก็จะได้เห็นว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามีความตั้งใจจริงแล้วก็ได้รับการฝึกฝนอย่างต่อเนื่องเนี่ยทำได้ค่ะ จริงๆถ้าจะขอบคุณขอบคุณมากมายเลยทีเดียวหลายๆหน่วยงานที่ทำให้โจหลุยเป็นอย่างทุกวันนี้นะคะแล้วก็ที่สำคัญคือโครงการนี้เกิดขึ้นได้ด้วยกรุงเทพมหานครที่
โอเคมายืนเข้าแถวแล้วลูกมา
ให้การสนับสนุนให้โครงการดีๆครั้งนี้เกิดขึ้นซึ่งสุดยอดแล้วค่ะในวันนี้
เรียงตามหมายเลขเลยนะ 44
ค่ะ
จะเห็นได้ชัดเลยนะคะคุณผู้ชมว่าในเรื่องการแสดงนาฏศิลป์ศิลปะแบบไทยนะคะ ก็จะมีพื้นฐานมาจากการร่ายรำการฟ้อนรำต่างๆนะคะ น้องๆบางคนเนี่ยจะแสดงเป็นโขนหรือว่าอาจจะหยิบเลือกการแสดงที่ตัวเองเนี่ยเคยได้เรียนรู้มานะคะ ได้พัฒนาวิชาความรู้แล้วก็มาแสดงให้เราชมกันบนเวทีแบบนี้นะคะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับคณะกรรมการแล้วก็วิจารณญาณนะคะ ที่ท่านจะตัดสินว่าน้องๆนะคะ คนไหนกลุ่มไหนที่จะสามารถนำไปพัฒนาได้อย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็สามารถกลายเป็นเพชรนะคะ น้ำหนึ่งของเด็กไทยที่จะไปเชิดหุ่นละครเล็กนะคะ ในระดับโลกค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวช่วงหน้านะคะคุณผู้ชมจะพาไปคุยกับน้องๆนะคะ คุณครูแล้วก็ผู้ปกครองนะคะ จะมีความน่าสนใจขนาดไหนต้องติดตามชมกันในช่วงหน้าค่ะสำหรับช่วงนี้ไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจก่อนค่ะ